พี่เอกบอกว่าอาจารย์ครับทำไมอาจารย์ชอบแอนตี้กระเทยมารับมาทำงาน แอนตี้ที่ไหน ไม่รู้ไหมตากล้องก็เป็นกระเทย ตากล้องเป็นกระเทยค่ะ แต่ว่าไม่แต่งหญิง มันอยู่ที่สันดานคนมากกว่าเข้าใจหรือเปล่า แต่ตอนนี้เราก็ไม่ได้รับพนักงานแล้วเราไม่ไม่มีเงินจ้าง เราอายุหกสิบหกแล้วจะหาเงินที่ไหนมาจ้างพวกมัน ไม่ได้จ้างตอนนี้จ้างแต่ตากล้องคนเดียว จ้างตากล้องคนเดียวก็หนักหนาสาหัสแล้ว วันละสองพันเสาร์อาทิตย์ก็สี่พัน เลี้ยงข้าวมันอีก รู้หรือเปล่า แล้วมันโน่นโน่นนี่นี่ไอ้เฮียเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วโน่นน่ะ สองวันสี่พันยังบาเบิกล่วงหน้าอีกเจ็ดพันบอกบ้านมันน้ำท่วมจะไปซื้อท่อพญานาคมาต่อเครื่องปั๊มน้ำกูก็ให้เบิกไปเจ็ดพัน เบิกล่วงหน้าเจ็ดพันแล้วเนี่ยหักเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมายังเหลืออีกสามพัน แล้ววันนี้มันก็มาบอกว่า ขามันบวมหนักมากเลย มันไม่มันไม่ยอมมาทำงาน ก็ช่างหัวมันไม่มากูก็ไม่ต้องเสียสองพัน รู้หรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมัน มันดูไอ้ไอ้นั่นน่ะตู้เอกสาร ตู้เอกสารน่ะ ทับแล้วมันแตกแล้วมันหักแล้ววันนี้หมอนัดไปตัดไหมก็ไม่รู้จะตัดได้หรือเปล่าเพราะบวมขนาดนี้มันเดินไง พี่เอกบอกว่าอยากให้อาจารย์ไปร้านเจ๊เบียร์คนละยำบอกไม่ไปค่ะ ไม่ไป เดี๋ยวนี้ พวกยำอ่ะคนไม่นิยมแล้ว พวกยำเนาะ เวลามันเปลี่ยนไปอ่ะ พวกร้านยำที่ขายดีๆดังๆอ่ะ เดี๋ยวนี้มันไม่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 นิยมแล้ว ก็มีอยู่เจ้าหนึ่งที่ฉันไปกินอยู่ที่ พัทยานะฉันไปฉันตกใจเลยโอ้โห ของเขายาวเลยอ่ะคนกินอ่ะเป็นร้อยโต๊ะเต็มไปหมดเลย แล้วก็ตกใจที่พัทยาทุกร้านเจ๊งหมดเงียบหมดทำไมร้านเขาขายดี เราก็เข้าไปกิน คือไม่อร่อยเลย เอ่ออะไรอ่ะหางหางวัวซุปหางวัวเหม็นแบบ เหม็นแดกแดกไม่ได้เลยเหม็นสาบวัว แล้วก็กินไอ้ ต้มแซ่บตีนไก่ก็เหม็นแล้วก็แบบตีนไก่นี่เหนียวแบบ กินไม่ได้เลยอ่ะคือมันเหนียวแบบเหมือนจะเอามาถึงแล้วต้มใส่ต้มแซ่บไม่ได้ไปตุ๋นให้มันเปื่อยอ่ะ แล้วแล้วกินไอ้ไอ้นั่นน่ะ ตำเส้นเส้นเส้นอูด้งอ่ะ เส้นเส้นอะไรเด้งอ่ะ เขาเรียกเส้นเด้งหรืออะไรอ่ะที่มันเหมือนกับเส้น ลอดช่องอ่ะ น้ำเต็มเลยไม่มีรสชาติที่อะไรเลยอ่ะ ฉันงงว่ามันขายดีได้ยังไงล่าสุดมาเปิด ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด เห็นมันถ่ายคลิปคนนั่งกินเต็มเลย ก็เราไม่รู้นะแต่ว่าเราก็บอกว่ากูเคยไปแดกแล้วมันแดกไม่ได้มันไม่อร่อยเลย คือมันแดกไม่ได้เลยค่ะ เข้าใจหรือเปล่าปากฉันสูงมาก แดกไม่ได้เลย แล้วร้านไหนที่สกปรกกูไม่แดกนะคะร้านไหนไม่อร่อยกูไม่ไปแดกอีกเลยตลอดชีวิตไม่ใช่ว่าอยากจะไปแดกนะคะ ร้านที่ฉันไปแดกคือร้านที่ต้องมีมิชลินร้านที่มีรางวัลอื่นๆหรือว่าเป็นร้านที่ขายมาสี่ห้าสิบปีแล้วอร่อยคนไปเข้าคิวกินกูถึงจะไปแดก ไม่ใช่ว่าร้านไหนกูก็อยากจะไปแดกไม่ใช่ค่ะ ตอนที่เราไปเนี่ยเราทำกันบ้านค่ะเราคัด เราคัดว่าร้านเนี่ยอร่อยที่สุดแล้วเราถึงไป เราทำการบ้านอย่างหนักเลยไม่ใช่นึกอยากจะไปไหนก็ไปนะ อย่างล่าสุดเนี่ยเราไปคือมันเป็นเทศกาลฮาโลวีนเดือนตุลาเนี่ย เราก็ไปช็อกโกแลตวิวมาแล้วไง อันนี้ช็อกโกแลตวิวไปสามครั้งแล้วเพราะมันจัดสวย แล้วก็ไปร้านเวทมนต์ตรงแดนนิรมิตนั่นก็ไปสามครั้งแล้ว เพราะเขาจัดสวยเจ้าของเขานิสัยดีเขาให้เกียรติเรา แล้วก็ไปอย่างล่าสุดนี้ไปนี่ไง ซิงอลิงอลิงอันนี้สองครั้งแล้วเพราะว่าเขาจัดสวยก็แม่ไปถ่ายดูหรือเปล่าล่ะ เราก็สะอาด ห้องน้ำสะอาดอะไรถ้าสกปรกกูก็ไม่แดกนะคะไม่ใช่ว่า แล้วฉันอีกคนหนึ่งอ่ะ ร้านอาหารในปั๊มกูไม่แดกเลย เพราะกูคิดดูแต่คนไปเข้าส้วมที่ปั๊มไปขี้ไปเยี่ยวอ่ะสกปรกจะตายห่าแล้วไปแดกตรงนั้นมันจะมีแต่เชื้อโรคกูไม่แดกเลย รู้หรือเปล่าจะเห็นว่าแม่ไม่เคยทำคอนเทนต์ไปแดกอาอาหารในปั๊มเลยไม่ชอบ ไม่ชอบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งงานประจำปี เพราะเคยไปวัดไร่ขิงตอนที่มีโควิดอ่ะ ปีหกสามอ่ะ แล้วไปถึงแดกแต่ละร้านแดกไม่ได้เลย ขนาดขายดีเลยนะหอยทอดรอคิวตั้งนานแดกลงไปไม่อร่อยเลยผัดไทยก็แดกไม่ได้เลย ไปยืนแดกน้ำปั่นอะไรก็กินไม่ได้สักอย่างเลยอะ เรามีความรู้สึกว่างานประจำปีอ่ะมันแบบคนไปขายตรงนั้นเนาะ น้ำท่าน้ำก๊อกอะไรก็ไม่มีห้องส้วมอะไรก็ไม่มีมันสกปรกอ่ะ ถ้าเราเคยออกงานประจำปีไงตอนสมัยเราจนๆสมัยตอนที่เราอายุ ยี่สิบกว่า เคยไปขายงานประจำปีมาหมดแล้วก็อดีตสามี มีรถปิกอัพอ่ะแล้วก็แล้วก็ข้างหลังเป็นแบบทุตู้ทึบอ่ะ แล้วก็ไปขายจังหวัดตราดเพื่อจัดงานขายจังหวัดต่างข้ามจังหวัดไปแล้วก็ไม่นอนในงานที่เจ็ดวันเช่าที่อ่ะ อาบน้ำในงานขี้เยี่ยวในงานสกปรกจะตายห่านอนอยู่ในเต็นท์ ทรมานมากเลยเจ็ดวันกลับมานี่ป่วยขาหนีบเน่าจิมิเน่าตูดเน่าเป็นเชื้อรา เพราะเสื้อผ้า มันไม่แห้งไง เข้าใจหรือเปล่า ก็เลยมีความรู้สึกว่าจะไม่กินอะไรที่มันขายอยู่ในงานประจำปีอะนอกจาก เออเป็นเป็นน้ำซึ่งเราหิวอย่างเงี้ยเดินไปแล้วเราเห็นแล้วเราต้องกินอ่ะนะแต่อย่างอื่นไม่กินเลย จะบอกให้รู้ไว้แล้วอย่างอื่นเราไม่กินเลย